ต้นตะเคียนนะคะ ว่าจะพาไปดูเผื่อจะได้โชคได้ลาภค่ะ ว่าจะพามาดูเลข เผื่อจะได้โชคได้ลาภนะคะ สาธุสาธุนะคะ ลูกหลานได้มาทางไกลลูกหลานได้ขอโชคขอลาภด้วยนะคะเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ท่านโปรดโชคโปรดลาภให้ลูกหลาน ได้เห็นเลข เด็ดๆ สามตัวตรงๆหรือสองตัวตรงๆด้วยนะคะ ทุกคนเห็น05ไหมคะ05ตรงที่ป้าชี้นะคะ05 5ชัดมากนะคะ5ชัดมาก 05